นี่จะมีใช้กิ่งไม้นะคะ มีกิ่งไม้นะคะ เราใช้กิ่งไม้ได้นะคะสำหรับแขวนแล้วก็กระจายเขาออกไปรูปทรงไหนนะคะ ก็สวยหมดเลยค่ะ แล้วก็แขวนตามต้นไม้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ เคราฤาษีวันนี้เรามาปลูกแบบง่ายๆ มาขยายพันธุ์นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเขาเป็นพืชนะคะ ที่สวยงามชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรานำไปแขวนตามต้นไม้หรือว่าตรงมุมไหนของบ้าน ก็สวยทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามีวัสดุอะไรนะคะ ก็สามารถใช้ได้ในการขยายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปขยายพันธุ์เคราฤาษีกันเลยค่ะ เคราฤาษีนะคะ ขยายพันธุ์แบบง่ายๆ เดี๋ยววันนี้แม่จิ๋มจะพาขยายเนาะเนี่ยก็คือถ้าเขาสมบูรณ์เนาะเขาจะยาวๆแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเป็นพืชอากาศนะคะ ก็คือต้องการความโปร่งๆโล่งๆไม่ทึบนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มที่จะแห้งละ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะขยายออกเนาะขยายแบบง่ายๆเลย วันนี้แม่จิ๋มจะใช้ไม้แขวนเสื้อค่ะ ไม้แขวนเสื้อที่เราไม่ใช้งานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เรามาทำเป็นม่านสวยๆนะคะ ได้เลย กว่าจะยาวขนาดนี้ก็หลายเดือนเหมือนกันนะคะเนี่ยเขาไม่ชอบความทึบนะคะ แล้วก็ชอบที่อากาศถ่ายเทได้ดี เวลาเราแขวนนะคะ เราก็แขวนตรงที่ลมพัดผ่านได้ เขาจะสวยค่ะจะงาม แล้วก็เด็ดมาเลย อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะคุณผู้ชม เอาวางพาดไปเลย จะเป็นไม้หรือว่า เป็นอะไรก็ได้วัสดุอะไรก็ได้ที่มันเป็นโปร่งๆโล่งๆจะเป็นตะกร้าหรือไม่ก็เป็นอะไรอะที่ครอบฝาพัดลมอะนะคะ อันนั้นก็สวยเหมือนกัน ใช้ขยายพันธุ์ได้หมดเลยค่ะ หรือจะเป็นตะกร้าแบบนี้ จะเป็นกระถางแบบนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็วางเกาะไว้ อย่าให้เขาทับกันนะคะ ถ้าทับเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เขาจะแห้งเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เป็นสีน้ำตาลแล้ว แล้วก็ เอาเดี๋ยวแม่จิ๋มมาออกมานี่เลย เนี่ย เขาจะแห้งเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวมันจะตายเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเนี่ยมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่เนี่ยค่ะ มันจะทับถมกัน พอทับถมกันเขาก็เหมือนแบบไม่ระบายเนาะ มันก็จะตาย เด็ดเลย เดี๋ยวเขาก็ยาว เอาแบบง่ายๆเลยนะคะเนี่ย จะใช้กรรไกรก็ได้นะแม่จิ๋มทำแบบง่ายๆ แล้วก็พาด นี่เขาเกาะกันอยู่ ไม่ถนัดเพราะว่าแม่จิ๋มมือหนึ่งถือกล้อง เดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ขยายพันธุ์เคราฤาษีของเราแบบง่ายๆนะคะ นี่แม่จิ๋มใช้ไม้แขวนเสื้อที่ไม่ใช้แล้วนะคะ จะได้ม่านสวยๆนะคะ ยิ่งแยก ยิ่งแตกเยอะมากเลยนะคะสำหรับเคราฤาษีค่ะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็รดน้ำนะคะ เขาเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมาก คุณผู้ชมก็ฉีดน้ำแบบผ่านๆค่ะ เขาจะโตเร็วมากๆเลยนะคะ จะใช้สายยางฉีดหรือว่าใช้ฟอกกี้เหมือนแม่จิ๋มก็ได้ฉีดอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราแขวนนะคะ หาที่แขวนที่ลมพัดผ่านได้ดีค่ะ เขาจะเจริญเติบโตเร็วมากๆเลย การให้ปุ๋ยนะคะ ก็เดือนละ1ครั้งค่ะ ปุ๋ยอะไรก็ได้ เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่จิ๋มก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนนมสด ประมาณนี้แหละค่ะ ฉีดพ่น ให้เขาโดนแดดรำไรแบบนี้ค่ะ โดนแดดบ้างนะคะ เขาจะโตเร็ว จะยาวเป็นเคราฤาษีที่สวยๆค่ะ ไม่ใช่ไม้ดอกแต่ว่าสวยค่ะ จะไปแขวนตรงมุมไหนของบ้านนะคะ ใต้ต้นไม้หรือว่าตรงหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะเอานะคะ เราทำเป็นม่านเลยก็สวยนะคะ แบบเหมือนแบบเป็นราวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นราวตากผ้ายาวๆเลยนะคะ เอาวางไว้ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมที่จะใช้กิ่งไม้นะคะมีกิ่งไม้นะคะเราใช้กิ่งไม้ได้นะคะสำหรับแขวนแล้วก็ กระจายเขาออกไปรูปทรงไหนนะคะก็สวยหมดเลยค่ะ แล้วก็แขวนตามต้นไม้นะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ตกแต่งบ้านนะคะ คุณผู้ชมลองทำกันดูนะคะเป็นวิธีขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะไปแขวนตรงไหนของบ้านมุมไหนของบ้านก็สวยงามค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ